สบายดีพี่น้อง จะแม่นงาม อุ๊ย จะแม่นงามหรูหราพี่น้องจ๋า วัดสุทธิ อันรถหลานเพิ่น ขับมาแต่บ้าน มาแก่ของขึ้นเมือ บ้านพี่น้อยเนาะ เตรียมงานพรุ่งนี้แต่เช้า ใส่บาตรกันส่ำอยู่บ้านเราตั่วเนาะพี่น้อง หกโมง ลูกหลานเพิ่น ให้แต่ลูกหลานเพิ่นหลายช่วยกันทึบๆ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เอาเอาหม้อจักหน่วยนะพี่
เอาหมอเพิ่นสี่ใบเนาะ
ป๊า
แต่หาฝายังบ่ได้อยู่สามฝา
สวัสดีครับ
ตัวนั้นอยู่หนอง พี่ตัวนั้นดู
อืม
แล้วก็อีกอัน
เครื่องครัว โคตรหลายเลยพี่น้องโอ้ที่ กระโตกมีแต่กระโตกไว้
ลองมึง
ไม่ไม่ได้
นั่นได้ยินทันเลย
หม้อใส่น้ำข้าวปุ้น
ลืมหมดแล้ว
อืมของวัดเยอะมากเลย อ๋อ
เอาเนี่ยเนี่ยตั้งเทียน
โต๊ะหมูบ่มีหลวงพี่
เอาไปเอาไป
แล้วก็เอาโต๊ะสองอัน ตัวนี้เอา
เอาเนี่ยตั้งเทียน
แล้วตัวนี้เอาด้วย
เออตัวนี้เลย
ได้เราได้ลงพี่
ที่ตั้งเพียง แต่กันแต่กันกับ
ใส่ตู้ ไอ้ตั้งตู้
ในการมีหลวงพี่อยู่บ่
แต่กันมีว่าเอา
นะที่
เนี่ยตั้งที่ตั้งเทียน
อืมปิ่นโตป๊าดพี่น้อง โคตรหลายได้เต็มตู้บักใหญ่ นะ อืม เป็นตู้แช่ อาหารการกินพี่น้อง ตู้แช่แข็ง
ใส่ใส่อันเดียวหลวงพี่
โต๊ะด้วยเอาไปนั่ง โคตรใหญ่โคตรกว้างเลย ฮะ โคตรกว้างโคตรใหญ่พี่น้องไอ้วัดก็ได้ สี่สั้นหาสั้น โอ้ โห พูดไปหอดพู มีคอมเมนต์ดราม่าเข้ามา เห็นเจ๊สายแดก อยู่ที่ไหนก็มีแต่ไม่เห็นช่วยอะไร มีแต่ยืน เป็นคุณนาย สาธุขอให้เป็นคุณนาย <laughs> ตอนทำบ่ได้ใช้คลิปนะพี่น้อง จ้องแต่สิมาดราม่าพี่น้องจ้า นี่ข่อยมาเฮ็ดบุญเด้อ อย่าให้ข่อยสูน อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าให้ข่อยสูนเด้อ ข่อยมาทำบุญเด้อ บ่อยากสิด่ากลับเด้อนี่ ห่วย ใส่พี่หน่อย
พี่ตามไปเนี่ยเพื่อนเดินไปแล้ว
ฮะ
เพื่อนเดินไปแล้ว
เดิน
อ่า นั่งนั่งนั่งไปละไปนั่งหน้า
บ่เขามันเต็มบ่ นี่หนูนั่งนี่ก็ได้
นั่งไหม
หลังจากที่ไปค้นของมาตวัดก็มาทำ มาซอยกันเฮ็ดอิหยังอะไรพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ก็เออ มีแต่เฮานะมีแต่ ยืนเป็นคุณนายว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
เฮามาทำบุญเด้อพี่น้องอย่าแขวะกันเถาะเนี่ยก็เว้าจังซั่นจังซี่ อย่าแขวะเถาะเฮามาทำบุญรอบนี้นะเฮาบ่ได้มาเที่ยวมาหยัง
เงี้ย
อีกอย่างก็แบบ งานก็บ่ได้ค่อยหลายอิหยังลูกหลานแล้วก็เต็มผึบๆเนาะ
อันนี้บ่
อิหยัง
นี่ อันนี้สบู่สมุนไพรหนาน่ะ
เท่าใดเนี่ย
หกสิบสองเหรอ
ฮะ
หกสิบสองบาท
แล้วเท่าใดซะเนี่ย
แต่มันมีหก
หกสิบเก้า
นี่
อ๋อของมึงอยู่พุ่นก็หกสิบสองบ่
เออหกสิบสามนี่ผลนะ
อ๋อ
อันนี้มันมันมันเห็นเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พออยากว่าเนี่ยพออยากว่าได้ก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่
หกชิ้น เอาบ่ เอาไปลองมืออันนึง
สิบ
น่ะก็
เออเอาก็เอาเออเอาโลด
เป็นเม็ดเลยนะ
พออยากว่าได้ก็เว้าพี่น้องเอ้ยคนที่เว้าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้บาปใหญ่
ไม่ได้ซ่อค่ะ
<coughs> ไม่ได้ซ้อ กับบาททำบาทบ่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
บัดถ่ายบัดบ่ได้ถ่ายอยากให้ลูกสาวถ่ายว่าซั่นอ้าวลูกสาวก็เฮ็ดนำกันบางเทื่อก็
เนี่ยมันชอบมันก็ซอยกัน
บางเทื่อก็ บางเทื่อก็บ่อยากใส่ลูกหั้นนะเนาะเว้ย
มันซอยมันก็ซอย
อืม กุ้ง ซาวกว่ากิโล
ก็หา
มามามา ร้อย
ก็หาโลมเถอะ
ร้อย ขนมปังกูอยู่ไสวะ
อันนั้นนะ
พาแม่นางเทนมาหลอกเขาซื้อขนมเมื่อฝากไก่ทองกับมังกร พี่น้องจ้า ร้อย มาแม่มาแม่เอาแล้ว บ้านเพิ่นเคยไปจนนี่
ลง
<coughs> แม่มีเงิน สองพัน บาทนังเด้อในถุงนี่เด้อค่ารถบ่ได้พอเด้อ ค่ารถค่าจ้ำบัตรเมื่ออีกตายเด้อ
มันมีหมูเพาะเลย
ฮะ
อันทำเฮานำทานเลย
อืมดัชมิล อยากกินดัชมิลไหม
เด้ค่ะ
โหขนมเฮ้ย
นี่ทำเห่า
<coughs> ซื้อรถเดี๋ยวสิถือมือหายแต่บ่หลายเด้อถ้าสิฝากนะ
ตอนแรกมึงบอกให้พี่ขา
อีชี้อ่ะ อุตส่าห์ซื้อธงเมื่อราคาหกสิบบาท
เอาให้คุ้มบ่
<coughs> เท่าไรน่ะ
สามสิบเจ็ด
สามเขาซื้ออยู่หมกอยู่บ่
เออมันถือ
เขาซื้ออยู่หมกเท่าไร
อันนี้มันจะถือกว่าแล้วเพราะว่า
ติ
ตอนนี้มันเท่าไหร่เลย
เอาเอาให้เอาให้กูอันหนึ่งเขามึงจะเอาอันหนึ่ง
นะอันนี้นะ
แล้วก็อยู่ใส่นมมัน ฮะ
วันที่สิบสี่เบิดอายุ
แน่บ่ได้บ่ได้ซะนะ เอาเมื่อที่สิบสองบ่ได้
กินสองมื้อก็เบิดแล้ว อีหลี
ยี่สิบสี่เบิดอายุ
เออ แล้วให้เขามากินกันเลย มันมีอันหนึ่ง
นี่ก็เฮาย่างมาตลาดตะกี้กับพี่น้อยพี่น้องกลับเมื่อมาซื้อหมูหิวจนแข็งกล่องแต่บ่ได้ถ่ายคลิป หิวคนละถุงกับพี่น้อยถุงห้าวไปจังประมาณถุง
ป้านว่า ป้านมึงว่าพี่น้อยคือไปนอนพักผ่อน
เออตั้งแต่พี่น้อยไปสระหัวไปแอบรับอยู่หาสระหัวเราเมื่อยเด้เราบ่ได้นอน
อ๋อ
แต่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องย่างมาซื้อหมูกับพี่น้อยเมื่อเวียน เฮ็ดสัมภาเขาหั่นแหละเนาะเฮ็ดถวายพระมื้ออื่น ผัดเออลาบลาบ
ลาบไก่
ลาบกับสิผัดกะเพรานะสิแม่นเห็นซื้อกะเพรานำ
อืม
โอ้หนังหน้าเจ้าของพี่น้อง ดูหนังหน้าเจ้าของ หน้ามายืดมายีดนั่นนี่ซุมเจ้าก็ยังอยากมาดราม่าเนาะ หันมาดู มายืดมายีดยังอยากมาดราม่าเนาะเฮ้ย
น่าคัก
หน้าบ้านนอกเออบ้านนอกเขาเมืองเฮ้ยเขาว่าแต่เฮา ยอมรับค่ะบ่เถียง <laughs> กูอยากหัวขึ้นดังๆเด้ <laughs>
เราเต็มใจเฮามาพี่น้อยนะ โน
ตะกี้ว่าบ่ได้อยากมามามาทำบุญนำพี่
มาทำบุญกับพี่บุญนี้สำหรับพี่ใจใจให้ว่าได้นี่ได้
อืม
เราเราใจดีเนาะ
อืมแต่แต่คนที่เขาอิจฉาเฮาน่ะเขาอิจฉาเฮาเขามาบ่ได้คือเฮาเขาเฮ็ดบ่ได้คือเฮาแล้วเขาอิจฉา
บอก กุ้งกะ กุ้งนะมือมือมือเศร้าเลยนะกินได้สี่โตแล้วก็หลายๆแต่ลงเทนกินได้หลายแน่กินได้หลาย
อืม
กินบ่ได้มันปัจจุบันนะนะ
อ่าหนึ่งกุ้งน่ะสองซึ่งปลาหมึกน่ะซึ่งหนึ่ง
แล้วก็อัน
กุ้งน่ะยังอยู่เดียวนี่
เออกุ้งกับย่างกินยังบ่เบิด
อืม อันที่ซื้อหลายๆน่ะไปทำบุญแหน่กินน้ำแม่นน่ะพี่น้อง
อืม
ที่ไปซื้อเมื่อคืนนี้หลายๆอยู่สะพานปลาน่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติชมเด้อคอมเมนต์ก็ได้ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามาดราม่า
จ้ะ
เดี๋ยวก็มื้อหาไก่ทองแหละ ไปนั่งรถอันอู้เจ็บดากขี้งอเจ็บดาก อืม
ยัง
อันนี้คือโลตัสอยู่ใกล้ๆตลาดแสงจันทร์พี่น้องเนาะอุ้ยของกูกูเห็นแล้วเฮ้ย
อ่า
อืมเนี่ยอยู่แนวกินเนาะ อ
อืมืแต่แนวอ้วนเลย
มนมนะ อยากนมเด้อ อืมแซ่บเด้อค่ะ
อืม
ฝอยทอง
หอยทอง
มาซื้อขนมฝากไก่ทองกับมังกร แต่ว่าบ่ให้เอาหลายเพราะว่า มันหนัก <laughs> เรื่องของเรื่องมันหนัก
เริ่มถือ
อืมมาม่านะเว้ย ห่อละเศร้าอันนี้หกสิบ
แต่ที่เป็นมีราคาประมาณนี้
กูสิเอาเนี่ยอันหนึ่ง
ฮะ
มาฝาก
แล้วเข้าเลย
อันนี้คือสิเอามาฝากผัวได้เท่านี้แหละ
ใส่ลายแต่หัว
เออกินมาม่าอะไรเลย
ห้าสิบบาท
อืม
กินมาม่า
เข้าสู่
จริงๆมาม่าอยู่บ้านเฮาก็มีแต่ว่าอยากกินอยู่กรุงเทพ มาม่าบ้านเฮากินจนเมื่อยเลย <laughs>
มันนุ่นมันบอก
ตะกี้เท่าไหร่ จากโลตัสมาเข้าเซเว่นพี่น้องพากันย่างตากแอร์ได้บัดนี้ พากันเดินตากแอร์ เย็นมันร้อนเด้
บนเนี่ย
เบิดเวียกคันว่าเงินหลายก็บ่แม่น
บอลละหกบาท
<laughs> อิหยังเฮ้ยอิหยังก่อนนะฟาร์มเฮาส์ <laughs> ได้คนละอัน
ข้ามเฮามาให้มันเนียนหนึ่งไก่ค่าไก่ให้น้องก้อนอันหนึ่ง
เออ เฮาก็ได้ฟาร์มเฮาส์กับ กับอันนั้นเฮาอันหนึ่งอิหยัง ไอ้ว่าแจ้งๆคือโซฟี <laughs> เฮ้ยกูบ่ได้เบิ่งราคาเทน
เออ
สี่สิบบาท
ยังไงเดือนหนึ่ง
สี่สิบบาทใช่ไหม เนี่ยอันนี้ยี่สิบห้าบาท ตัวน้อย <coughs> นี่นะโกแก่โอ้ยมันน้อยโพด
พวกเรียนแบบกระปุกของมี
เก็บมันละ เป็นโทษซุ เขาสิด่ากูเลยเนาะ
บ๊ายบาย
เครื่องสำอาง